สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยายเสียง by พรรณพสา พรรณพสาหายไปหลายเดือนแล้วค่ะ ตอนนี้กลับมาแล้วนะคะ มีนิยายเรื่องใหม่มานำเสนอค่ะ เรื่อง หนี้หัวใจ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ เสียงฝีเท้าหนักๆ ดังขึ้นจากบันไดไม้เก่า ปาลิดาวางมือจากการจัดกล่องหนังสือ ใจของเธอสั่นไหว ไม่ใช่เพราะสิ่งที่ได้ยิน แต่เพราะสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่ต่างหาก กล่องพวกนี้คือความทรงจำของบ้านที่กำลังจะไม่ใช่บ้านอีกต่อไป แม่ พ่อ หน่อยหน่อยนะคะ เธอหันไปพูดกับหญิงวัยกลางคนผิวคล้ำที่นั่งพับเพียบอยู่ข้างชายชรา ที่นอนห่มผ้าผืนบางอยู่บนโซฟา นางปริยพร แม่ของเธอ เงยหน้าขึ้น ดวงตาชื้นไปด้วยน้ำตา พยักหน้าเบาๆ ไม่เป็นไรลูก แม่อยู่ได้ แค่พ่อฟื้นตัวได้บ้าง แม่ก็พอใจแล้ว ปาลิดาฝืนยิ้ม เธอไม่อยากให้แม่เห็นน้ำตาอีกแล้ว หลังจากเจอข่าวร้ายซ้ำๆมานับปี ตั้งแต่บริษัทและกิจการของครอบครัวที่รุ่งเรืองมาตลอด ยี่สิบ ปีล่มลง จากวิกฤตเศรษฐกิจ ต่อด้วยเจ้าหนี้มากมายที่มาไล่บี้ไม่หยุด รวมถึงธนาคารที่เพิ่งฟ้องยึดบ้าน บ้านหลังใหญ่ที่เธอเติบโต บ้านที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะในวัยเด็ก บัดนี้กลับมีแต่เสียงถอนหายใจ ปานกับเปรมว่ายังไงบ้างลูก แม่ถามอย่างมีหวัง คำถามนั้นทำให้ปาริดาชะงัก พี่ปานบอกติดงานที่ญี่ปุ่นค่ะแม่ ส่วนพี่เปรมไม่รับสายค่ะ เธอไม่กล้าพูดออกไปว่า พี่ทั้งสองไม่แม้แต่จะรับโทรศัพท์ และดูเหมือนว่าสองคนนั้นจะบล็อกเบอร์เธอ พี่ชายกับพี่สาวต่างแต่งงานไปอยู่บ้านหรู มีชีวิตสุขสบาย ปล่อยให้เธอที่เป็นลูกสาวคนเล็ก ต้องรับหน้าที่ดูแลพ่อแม่ และทุกอย่างภายในบ้าน เธอไม่อยากคิดไปเองว่า พี่สาวกับพี่ชายมีส่วนทำให้ครอบครัวล้มละลาย จนถูกยึดทรัพย์ นานหลายปีแล้วที่เธอต้องรับผิดชอบ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดภายในบ้าน ซึ่งเวลานี้มีค่ารักษาพ่อเพิ่มขึ้นมา ทั้งหมดนั้น เธอต้องรับผิดชอบคนเดียว หญิงสาวขนของชิ้นสุดท้ายขึ้นรถ ประตูรั้วหน้าบ้านถูกเปิดออก เจ้าหน้าที่ธนาคารในชุดสูทเรียบหรู เดินเข้ามาพร้อมเอกสารยึดทรัพย์ หญิงสาวสูดลมหายใจลึก ก่อนจะพยักหน้า เอ่ยสั้นๆกับเจ้าหน้าที่ธนาคาร ดิฉันขอเวลาอีกสิบนาทีนะคะ เธอเดินเข้าไปหยิบของชิ้นหนึ่งออกมาจากลิ้นชักโต๊ะไม้เล็กๆ กล่องดนตรีของขวัญจากพ่อ ท่านซื้อให้เธอเมื่อเธออายุสิบขวบ กล่องชิ้นนั้นคือความทรงจำชิ้นสุดท้าย ก่อนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป สามเดือนต่อมา ปาริดาพาพ่อกับแม่มาอาศัยอยู่ในห้องแคบๆ ในอพาร์ตเมนต์เก่าๆ ชั้นห้า จากที่สมัยก่อนเคยนอนสบายๆ เป็นคุณหนู ลูกเจ้าของกิจการ แต่กลับกันกับตอนนี้ ที่ต้องกลายเป็นคนนอนไม่เคยพอ ต้องรีบตื่นแต่เช้า เตรียมกับข้าวไว้ให้แม่ เสร็จจากงานบ้านทุกอย่าง รีบหิ้วถุงข้าวต้มไปส่งพ่อที่โรงพยาบาล วันไหนแม่สบายดีก็จะเปลี่ยนไปดูแลพ่อที่โรงพยาบาล วันไหนที่ไม่ค่อยสบาย เธอจะให้แม่นอนพักที่ห้อง หลังส่งข้าวต้มให้พ่อแล้ว เธอรีบไปทำงานเป็นแอดมินร้านขายของออนไลน์ ที่เพื่อนช่วยฝากให้ เงินเดือนที่ได้รับสองหมื่นต้องแบ่งใช้จ่ายค่าห้องค่ายาค่ากับข้าว แล้วก็ค่าหนี้สินก้อนโตที่พ่อเคยกู้มาลงทุนครั้งสุดท้ายก่อนล้มละลาย ซึ่งมันยังไม่ได้ชำระแม้แต่บาทเดียว และวันนี้เสียงโทรศัพท์จากสำนักงานทนายความดังขึ้นอีกครั้ง คุณปาริดาใช่ไหมครับ ทางเราได้รับเรื่องการโอนหนี้จากเจ้าหนี้เดิม มายังผู้ถือหนี้ใหม่ ขอให้คุณติดต่อกลับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มิฉะนั้นจะมีการฟ้องร้องตามขั้นตอน ปาริดานั่งนิ่งในความเงียบ ผู้ถือหนี้ใหม่หญิงสาวพยายามโทรกลับตามเบอร์ในข้อความ แต่คนที่รับสายกลับไม่ใช่ใครที่เธอคุ้นเคย ผมคือเจ้าหนี้คนใหม่ของคุณ ปาริดา เสียงทุ้มต่ำของคนในสาย ฟังแล้ว เป็นน้ำเสียงที่เรียบนิ่งก็จริง แต่แฝงไว้ด้วยแรงกดดัน จนเธอรู้สึกได้ถึงบางอย่าง อย่าคิดที่จะหนี อย่าคิดผลัด และอย่าคิดว่าผมจะใจดี เพราะ ผมไม่เคยใจดีกับใครโดยเฉพาะลูกหนี้ ปาริดาวางสายโทรศัพท์ลงอย่างอ่อนแรง ไม่มีคำพูดอะไรออกจากปากเธอ มืดมนไปทุกทาง สองวันถัดมา หน้าสำนักงานใหญ่ สิงหาอินเวสเมนต์ ปาริดาออกจากบ้านแต่เช้า เธอสวมชุดเรียบง่ายแต่ดูดี เดินทางมาตามนัด เบื้องหน้าของเธอตอนนี้คือ ตึกสูงใหญ่ระฟ้า ถึงแม้ใบหน้าสวยของเธอจะเรียบเฉย แต่ภายในใจนั้นกังวลมากเกินบรรยาย ใครกันที่กล้ารับซื้อหนี้ครอบครัวเธอทั้งหมดในราคาสูง ไม่ให้ผ่อน ไม่เจรจา หญิงสาวเดินเข้าห้องประชุมใหญ่ แอร์เย็นเฉียบ ตามที่เลขาของอีกฝ่ายนัดไว้ ไม่นาน ประตูไม้บานใหญ่ก็เปิดออก ชายหนุ่มร่างสูงใหญ่ก้าวเข้ามา เขาน่าจะอายุประมาณสามสิบปลายๆ รูปร่างสูงใหญ่ในสูทเข้ารูป ใบหน้าข้างขวาของเขามีรอยแผลเป็น ยาวลากตั้งแต่ใต้ตาจรดแนวกราม แผลเป็นนั้นทำให้เขาดูน่ากลัว แววตาคู่นั้นดุ เย็นเยียบจนเธอสะท้าน ผมชื่อสิงหา เป็นเจ้าหนี้ของคุณ และเป็นคนเดียวที่สามารถช่วยคุณได้ ไม่ต้องตกนรกทั้งเป็น ปาริดาเงยหน้ามองเขา ฟังเงียบๆ แต่ผมไม่ชอบชื่อคนฟรีๆ เขาเดินเข้ามาใกล้มากขึ้น โดยไม่สนใจ เลขาของเขาที่นั่งอยู่ริมโต๊ะ คุณ ต้องเป็นของผม หญิงสาวตกใจตาเบิกโพรง เธอไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเป็นเสียงของเขาจริงๆ พยายามคิดว่าเป็นเสียงแว่วมาจากที่ใดที่หนึ่ง คุณว่ายังไงนะคะ คืออะไร ฉันไม่เข้าใจ หน้าตาก็สวยดีนี่ ไม่น่าเงาเลยนะ ยังมาทำเป็นไร้เดียงสาไปหน่อยเลย อะไรนะคะ คุณช่วยพูดให้ชัดเจนกว่านี้ได้ไหม เนี่ยผู้หญิง ฉันระเบื่อจริงๆเลย ถ้าเป็นเล่นตัว ทั้งที่ไม่ควรเล่น ปาริดาหน้าชา ไม่เคยมีใครมาพูดในลักษณะแบบนี้กับเธอมาก่อน ถึงเขาจะเป็นเจ้าหนี้ แต่เขาไม่ควรกล่าววาจาไม่สุภาพกับผู้หญิง พยายามสะกดกลั้นอารมณ์ตัวเองไว้ เธอจะพยายามนิ่งให้มากที่สุด สับสนมึนงงไปหมด นี่เธอต้องมาเจอกับอะไร อยากจะให้เป็นแค่ความฝัน ทั้งที่รู้ว่าทุกอย่างเป็นความจริง เธอจ้องหน้าเขา อย่างไม่ไว้ใจ หมายความว่ายังไงคะ ที่คุณบอกว่าฉันต้องเป็นของคุณ เสียงของเธอเรียบแต่เยือกเย็น ทั้งที่ในใจนั้นสั่นกลัวไปหมด สิงหาเหยียดยิ้มที่มุมปาก สำหรับปาริดา มันช่างเป็นยิ้มที่น่าเกลียดที่สุด เท่าที่เธอเคยเห็นมา หนี้ทั้งหมดของเธอฉันรับไว้แล้ว ทั้งต้นทั้งดอก ทั้งค่าฟ้อง รวมทั้งหมดคือ เจ็ดล้านห้า ปาริดาเม้มปากแน่น เจ็ดล้านห้า มันคือจำนวนที่พ่อเธอกู้มาในนามบริษัทก่อนจะล้มละลาย และหนี้ที่สะสมมาตลอดสองปีที่ผ่านมา มันกลายเป็นระเบิดเวลา ฉันขอผ่อนชำระได้ไหมคะ ฉันทำงานมีรายได้ จะทยอยจ่ายคุณทุกเดือน เธอทำงานได้เดือนละเท่าไหร่ เขาขัดขึ้นทันที สองหมื่นค่ะ สิงหาหัวเราะเบาๆ อย่างดูแคลน การดูแคลนของเขามันแสดงออกมาทั้งท่าทางหน้าตาคำพูดและสายตา ถ้าฉันใจดีให้จ่ายเดือนละสองหมื่น เมื่อไหร่ฉันจะได้เงินคืนทั้งหมด ไม่แก่ตายก่อนหรือ เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้ ดวงตาสีเข้มราวน้ำหมึก จ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเธอ แต่ฉันไม่ใช่คนใจดีขนาดนั้น ปาลิดาเริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง เขาคือเจ้าหนี้ที่น่ากลัวที่สุด เพราะเขาไม่ใช่แค่ต้องการเงิน แล้วคุณต้องการอะไรจากฉัน ก็บอกแล้วไงว่า ฉันต้องการเธอ เขาพูดชัดถ้อยชัดคำ ต้องการอย่างที่ผู้ชายทั่วไปต้องการผู้หญิง ราวกับมีพายุซัดเข้าใส่กลางใจของเธอ หญิงสาว ยืดตัวขึ้น แม้หัวใจจะเต้นรัว ขอโทษนะคะ ฉันไม่ใช่สิ่งของ และฉันไม่ขายตัว เธอไม่ขายแต่ฉันจะซื้อ ทุกอย่างรอบตัวเธอ เขาตอบทันควัน ไม่เชื่อก็ลองดู ปาลิดา เธอทำงานที่ไหนนะ ร้านออนไลน์เล็กๆใช่ไหม ดวงตาเธอสั่นไหวทันที จ้องมองผู้ชายตรงหน้า ด้วยสายตาที่หวาดหวั่น ถึงแม้จะรู้ว่าฐานะอย่างเขา อยากรู้อะไรเขาก็ต้องรู้ให้ได้ เขา รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเธอ เธอเป็นลูกหนี้ฉันเป็นเจ้าหนี้ มีอำนาจที่จะทำให้เธอตกงาน ถูกฟ้องล้มละลาย หรือไม่มีที่อยู่แม้แต่คืนเดียว เขาพูดเสียงเรียบแต่หนักแน่น แต่ฉันก็มีทางให้เธอเลือก ยังไงคะ ถามออกไปทั้งที่ไม่ควรถาม ย้ายมาอยู่กับฉัน ในฐานะคนของฉันไง หยุดทำหน้าซื่อตาใสได้แล้วปาริดา ก่อนที่ฉันจะเบื่อ บทสนทนาภายในห้องประชุมจบลง ปาริดาเดินทางกลับห้อง ด้วยหัวใจที่เหมือนจะขาดเสียให้ได้ ไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ เคยเห็นแต่ในละครภาคค่ำ ไม่คิดว่าจะต้องมาเจอกับตัวเอง ค่ำคืนในห้องเช่า ลิดา หนูเงียบไปนะลูก เป็นอะไรหรือเปล่า เสียงแม่ถามเบาๆ ขณะที่ช่วยเปลี่ยนเสื้อให้พ่อที่เพิ่งทานยาเสร็จ ปาริดาฝืนยิ้ม เปล่าค่ะ แค่เหนื่อยนิดหน่อย เธอมองพ่อที่ยังไม่รู้สึกตัวดี ใบหน้าซีดเผือดนั้นทำให้เธอรู้ว่า เวลาของพ่ออาจเหลือไม่มาก ยิ่งกว่านี้ ก็คือความรู้สึกผิดที่เธอไม่อาจให้พ่อแม่อยู่ดีได้ในบั้นปลายชีวิต โทรศัพท์ดังขึ้น เบอร์เดิม เบอร์ของเขา เจ้าหนี้คนใหม่ของเธอ คุณสิงหา เธอกดรับอย่างจำยอม ไม่มีทางออกอื่นเลย คิดได้หรือยัง ฉันขอเวลาอีกหน่อย เสียงของหญิงสาวตอบกลับไปอย่างแผ่วเบา ได้ คืนนี้เท่านั้น พรุ่งนี้เก้าโมงเช้า รถจะไปรับเธอที่หน้าตึก คุณจะเอาตัวฉันไปไหน ไปในที่ที่เธอจะเป็นของฉัน ทั้งตัวและหัวใจไง นี่ฉันใจดีนะ ให้เวลาเธอตั้งหลายชั่วโมง ปลายสายวางไปแล้ว แต่เจ้าของโทรศัพท์กลับยังไม่วางหู เธออยากให้มันเป็นแค่ความฝัน เช้าวันใหม่ ปาริดาเขียนจดหมายสั้นๆไว้ให้แม่ บอกแค่ว่าได้งานใหม่ที่ต่างจังหวัด เงินเดือนดีมากๆ จะต้องรีบเดินทาง และจะส่งเงินมาให้ทุกเดือน ขอให้แม่ดูแลพ่อให้ดีที่สุด ถึงแล้วจะโทรหา ปาริดายืนรอรถมารับที่หน้าตึกด้วยใบหน้าเรียบเฉย แต่ในใจปั่นป่วนไม่หยุด แทบจะควบคุมตัวเองไม่ได้ รถยนต์หรูคันใหญ่สีดำจอดเทียบตรงหน้า ประตูรถเปิดออกพร้อมคนขับในชุดดำก้าวลงมาเปิดประตูรถให้เธอ ไม่มีคำพูดใด คนขับรถทำหน้าที่ของตัวเองไป ส่วนเธอนั่งแทบไม่ติด ไม่รู้ว่าสถานที่ที่ต้องไปคือที่ไหน และจะต้องเจอกับอะไร มันคือการเริ่มต้นของชีวิตที่เธอไม่อาจคาดเดาได้เลยคฤหาสน์เวทยามน ปาริดาคิดในใจว่าคงจะเป็นนามสกุลของเขา ผู้ชายคนนั้น สิงหาเวทยามน คนอะไร หน้าตาก็น่ากลัว ชื่อกับนามสกุล ก็ยิ่งเสริมให้น่ากลัวมากขึ้นไปอีก บ้านใหญ่หลังนี้ตั้งอยู่ในเขตชานเมือง ล้อมรอบด้วยกำแพงหินสูง ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น แต่ทุกอย่างกลับนิ่งสงบจนน่ากลัว ประตูเปิดออก เธอเห็นเขายืนรออยู่ที่โถงใหญ่กลางห้อง ยินดีต้อนรับสู่ที่อยู่ใหม่ของเธอ เขาพูดเรียบๆ ฉันไม่มีทางเลือกจริงๆใช่ไหมคะ ปาริดาพูดเบา เขาใช้คำว่าที่อยู่ใหม่ ไม่ได้ใช้คำว่าบ้าน มี เขาตอบ แต่เธอเลือกที่จะเสียสละเพื่อครอบครัว มันคือความงดงามที่ฉันชื่นชม หญิงสาวมองสบตาเขา แล้วคุณล่ะ เคยเสียสละอะไรให้ใครไหม ชายหนุ่มนิ่งไปครู่หนึ่ง รอยยิ้มเลือนหายไปจากใบหน้า ฉันเคยให้หมดใจ แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือบาดแผล เธอไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไร แต่รู้ว่าผู้ชายตรงหน้านี้อันตราย และซ่อนบางอย่างที่ลึกลับไว้ คืนนั้น คุณจะให้ฉันอยู่ที่นี่ในฐานะอะไรแน่ๆคะ เขาเดินเข้ามาใกล้จนเธอถอยติดผนัง ในฐานะคนของฉัน เขาตอบทันทีเช่นกัน หญิงสาวหลับตา น้ำตาซึมที่หางตา มือหนายื่นมาแตะแก้มเธอเบาๆ ไม่รุกล้ำกว่านั้น คืนนี้เธอพักได้ตามสบาย ฉันไม่ใช่คนไร้หัวใจ เขาเอ่ยเสียงเบา เธอค่อยๆลืมตาขึ้นมองเขาเหมือนจะถามว่า และพรุ่งนี้ล่ะ พรุ่งนี้ รอยยิ้มปรากฏขึ้นอีกครั้ง เกมของเราจะเริ่ม